วันนี้นะครับอ่าประมาณเจ็ดโมงจะ แปดโมงแล้วชลบุรียี่สิบเอ็ดองศายังหนาวอยู่นะครับตอนนี้ยังหนาวดูลมลมพัดขึ้น ในน้ำในบ่อนะครับโอ้โหลมนี่ครับลม ลมแรงนะครับอากาศเย็นนะครับตอนนี้ใส่เสื้อสามตัวนะครับนี่โอ้โห หนาวไหมครับ นี่ นี่ ต้นกล้วยรับลมหนาว นะครับ ดวงอาทิตย์ก็ หนาวมากครับตอนนี้ ต้องขนาด อาจะสองโมงแล้วนะครับยังหนาวดูลมพัดต้นกล้วยพัด ลมแรงด้วยนะครับพอลมมันส่งแล้วก็ อากาศหนาวครับตอนนี้ โอ้โห ว่าจะมาเดินตากแดดตั้งหน่อย นะครับ หนาวมากครับวันนี้เช้านี้หนาวมากเลย